สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เวลาของข่าวเช้านะคะ เช้านี้วันจันทร์ที่ 26 พฤษภาคม 2557 ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับคุณปวีณาฟักทองและดิฉันปัทมพรรัตนดิลกณภูเก็ตค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าวันนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนเดินทางออกจากบ้านแล้วนะคะ ส่วนน้องๆหลายคนเมื่อวานนี้ถามกันมามากเหลือเกินว่าวันนี้เปิดเรียนตามปกติหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานั้นเป็นวันหยุดราชการ 1 วันนะคะ วันนี้เป็นการเปิดเรียนตามปกติแล้วเชื่อว่าการจราจรช่วงเช้าวันนี้ค่อนข้างจะติดขัดเลยทีเดียว ข่าวเช้าวันนี้ค่ะจะมีการพูดคุยถึงการเตรียมความพร้อมของการจราจรด้วยกับผู้บังคับการตำรวจจราจรอยากทราบว่าควรหลีกเลี่ยงเส้นทางไหนเส้นทางไหนมีการติดขัดไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีการอำนวยความสะดวกด้านใดบ้าง ติดตามได้ในข่าวเช้าวันนี้ค่ะ แต่ข่าวเช้าวันนี้นะคะ จะเริ่มที่รักษาความสงบ คณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.เองได้ถวายรายงานการควบคุมอำนาจปกครอง โดยสำนักราชเลขาสำนักพระราชวังได้ตอบกลับความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ออกประกาศฉบับที่ 28/2557 เรื่องการถวายรายงานสถานการณ์บ้านเมืองตามที่กองทัพบกและคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้มีประกาศใช้พระราชบัญญัติกฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักรและเข้าควบคุมอำนาจการปกครองเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและแก้ไขปัญหาความขัดแย้งของบ้านเมืองโดยลำดับนั้นกองทัพบกและคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้มีหนังสือถึงสำนักราชเลขาธิการแล้ว2เรื่องเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2557 และวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 เพื่อนำความขึ้นกราบบังคมทูลตามโอกาสเหมาะสม ณ บัดนี้ได้มีหนังสือตอบกลับจากสำนักราชเลขาธิการว่าความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทเรียบร้อยแล้วจึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันประกาศณวันที่ 24 พฤษภาคม 2557 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ